โอ้ยได้ได้ได้ปลานิลเจ้าโอ้โหอีกแล้ว ได้ช็อตเด็ดสักช็อต
สวัสดีเจ้าหญิงหนึ่งในตองอูเจ้า สวัสดีอีกวันหนึ่งนะเจ้าเนาะกับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแหมละ เมื่อวานนี้ฝนตกวันค่ำเจ้านี่ หญิงหนึ่งทำคลิปกับเออคลิปกับปะติดปะตอเนาะ วันนี้มาแก้ตัวใหม่เจ้า เนื่องจากตะวันนี้ผาดช็อตเด็ดป่านวลจันทร์ไปเนาะ วันนี้เปิดคลิปเลยลองยกดูสองกำละได้ปลาสร้อยอยู่เจ้า ขาดว่าน่าจะม่วน เมื่อกี้นี่มีคนใส่มองอยู่ตรงโก้งท่านเจ้านี่ วันนี้เปิดปิกละ อาจจะบ่ค่อยได้เจ้าหรืออาจจะเป็นเพราะปลาตัวน้อยเนาะมันหลอดเจ้านี่ เปิดปิกละ โอเคเจ้าบอกอู้เยอะเดี๋ยวมารุ่นจำด้วยกันเจ้าว่าจะม่วนจะมานก็เนาะ มาเริ่มกันเลยเจ้า โอ้ย กันก้าวกล่องข้างหลัง วันนี้โอ้ยนายอยู่นี่หนึ่งตัว กี่ข้าวกำกูกเจ้านี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ปลาเนื้อนวลนะเจ้าเนาะ ใสสวยเจ้า มันมันมัน ได้แล้ว สไตล์เจ้านี่ โอ้ยหนึ่งตัว โอ้โอ้ ตัวอยู่ ตัวนี้จะหลอด จงไปด้วยกันครับ สามตัวเจ้า ใช้งามอยู่ งามงาม นี่ ปลาสไตล์ตัวใหญ่เจ้านี่ ปลากระจกตัวใหญ่ <coughs> เนาะ ปลาสไตล์อะ ไซส์โอเคเลย เจ้านี่เจ้าหลังจากฝนตกตะวาเนาะ น้ำขึ้นมาแหมเจ้านี่ ขึ้นแหมมาแหมประมาณหนึ่งศอก ตอนนี้เนาะ อ่าบ่ฮู้ว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหรือว่าจะ คงตัวอยู่หมู่อี้ก็ยังบ่ฮู้ตัวเจ้า วันนี้ป่าก็ยังพอมีให้รุ่นอยู่เนาะ พอวันนี้จะได้นวลจันทร์ก็มีเหยื่อ โอ้บ่มีเหยื่อได้ตัด สร้อยหนึ่งตัว สองตัว นี่ก็จะยกแบบธรรมชาติไปก่อนนะเจ้าเนาะ หนึ่งตัว ยิ้มเพ่เจ้านี่ เกือบออก ตรงนั้นมันจะเป็นแอ่งลึกหน่อยเจ้าอย่างนึงต้องวางเฉียงๆสิเนาะ มีแต่ป่าเนื้อนวลเจ้าวันนี้ ดีเจ้ามันบโดด กลับมาไทยทำต่อ เพื่อจะฟุกจะมาน เมื่อกี้หญิงนึงตัดคลิปไปตัวเจ้า ก็เลยไม่ได้ถ่ายทำต่อเนาะ พอดีก็ช่วงป่าเงียบ <laughs> แล้วมันก็เงียบเหมือนเดิม รุ่นกันแหมสักกำนะเจ้าเนาะ โอ้ยได้ได้ได้ปลานิลเจ้าโอ้โหอีกอะ ได้ช็อตเด็ดสักช็อตก็ยังดีนี่ ปลาสไตตัวเองปลานิลตัวเอง อีกอะ ยกจำไปเกือบหมดความหวังแล้วเจ้านี่ อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ โอ๊ย อีกอะ เกือบจะไม่เป็นคลิปซะแล้ว มันมันมัน ได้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 หนึ่งตัว ทำตัวก็ยังดีตะเพียนนะเจ้าตัวปอใหญ่เนาะ ตะเพียนน้อย เจ้า วันนี้ เมฆเยอะเจ้าเมฆเมฆเยอะอยู่แล้วก็ลมค่อนข้างแรงเจ้า บรรยากาศ ลมแห้งขนาด เอ่อ พัดจำ บ่ค่อยตรงเป้าหมายเนาะเวลายกขึ้นมาแล้ว วางจำยากขนาดเจ้าลมมันตี เจ้าบ่ค่อยมีป่าตัวใดเนาะ นี่จะสุ่มยก ป่าใหญ่เหมือนเดิม รอรุ่นป่าใหญ่อยากได้ปลาบูเหมือนเดิมเจ้า รุ่นทำสักกำเจ้านี่ อาจจะไปยาวเนาะคลิปนี้เจ้า โอ้ตัว ป่าน้อยป่านิดนี่เจ้านี่ ตะเพียนน้อยเนาะ เจ้านี่เจ้าอย่างนึงได้ตะเพียนเจ้านี่ โอ้ยเลิกถ่ายทำไปละ นี่เจ้าป่าบ่ค่อยมีเจ้านี่ แต่เจ้าเนาะ โอ้ยอย่างนึงเลยย่างถ่ายทำก่อน นี่ ตะเพียน เดี๋ยวก่อนเด้อหันก่อนนะ มุมกล้องบ่ค่อยหันเจ้านี่ ป่าหายเจ้าป่าบ่ค่อยมี คลิปนี้อาจจะบ่ยาวเนาะเจ้าเนาะ พอได้ตะเพียนก็อยากเก็บบรรยากาศให้พอ น้ำงามป่าบางงามเห็นแล้วเจ้า ลมเจ้านี่ยกจำก็ยาก วางจำยากเนาะ มันปิวเจ้านี่ <laughs> เหมือนเล่นว่าวเลย <laughs> เจ้านี่เจ้ามาดูสรุปผลงานของหญิงหนึ่งวันนี้เนาะเจ้าเนาะ โอ้ยป่าเข้าแค่ช่วงแรกๆเจ้านี่ พอหลังๆหญิงหนึ่งยืนยกตึ้งมีป่ามาเจ้า นี่เนาะน้ำงามเหี่ยบ่ได้ได้ป่าเมื่อกี้ นี่ที่มีเพิ่มเติมคือตัวนี้เจ้า เข้ามาตอนตีไปได้ถ่ายทำเนาะ ป่ามันเงียบมากเจ้าอย่างหนึ่งก็เลย ไปเก็บบรรยากาศเหี่ยเพื่อเขาตอนป่ายเนาะ ตอนนี้บ่ายสองแล้วอย่างหนึ่งกลับบ้านก่อนเจ้า เก็บแหงเว้นผูกดีกว่าเนาะ อันนี้คือปลานิลแล้วก็ปลาตะเพียนที่ได้ เจ้าสรุปผลงานมีแค่นี้ ขอบคุณทุกการรับชมนะเจ้าเนาะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเจ้าเดี๋ยวอีกหนึ่งก็ไปเก็บบรรยากาศมาให้ดูใหม่เนาะ ขอบคุณทุกการรับชมเจ้าเดี๋ยวติดตามอีกหนึ่งใหม่คลิปหน้าเจ้า